แก๊งใหม่วะเนี่ยไอ้เหี้ยมีฉลามเนี่ยไอ้สัตว์
ดอกดีกว่าไหม
ไปดีไหมเรา ออกครับออก
ออกครับออกครับ airdrop ลูกห้าครับลุง รับแรงหมด
เอาง่ายใครไม่แลกไม้ที่แบบเหมือนไม้เบสอันเนี้ยผมบอกเลยโคตรโคตรพลาดผมบอกให้โคตรพลาด จริงเวทมีแล้วลุงแม็กมีแล้ว
แม่งดูเป็นไม้
ผมมีแล้วด้วยผมมีแล้วด้วย ไม้นี่แบบผมบอกให้ตีแล้วโคตรหนักแน่นอ่ะใครไม่มีโคตรพลาด
โคตรพลาด
จริงโคตรพลาด
จริงนะพี่เดอร์พูดถูกนะ
โคตร
มึงแลกพูดถูกเฮียมึงยังแลกไม้ผอมๆอยู่เลยไอ้เฮีย
ไม่พอไม่พอผมหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเนวแลกไม้ผอมมาเว้ย
โอ้ยเนวเชยเกินไอ้เฮีย
มันมีไม้อะไรไม้เบสหรอ
ไม้อ้วนครับ
มีไม้อ้วนอ่ะอันบน
โอ้ไม้อย่างสั้นอ่ะ
โอ้ยเฮียเอาเฮียแต่มันตีแล้วมันหนักแน่นนะเว้ย
ข้าวเป็นมีดแลกมีดไม้ทำไม
ที่บิ๊กเป็นไงพี่ตูมตาม
เฮียแต่มีดบัตเตอร์ไฟนี่ย้อมย้อม
แฟชั่นเหรอเนี่ยกวา skin ซ่อมที่มึงนะกวา skin ซ่อมที่มึงนะที่มึงนะ ดูไอเนวกูเอาซ่อมที่มึงนะเนวดูดิ
ไหน
กูเอาซ่อมที่มึงนะ ดูดิ ดูดิกูเอาซ่อมที่มึงนะกูเอาซ่อมเอาถ้าเป็นแบบไม่ตั้งใจมองคิดว่าใช้ซ่อมที่มึงจริงปะล่ะ
อืม
ดูดิดูดิแฟชั่นรอบนี้ก็สวยเหมือนกันนะบอกเลยก็ต้องแลกเหมือนกันนะโคตรสวยอะ
ของพี่มันคือแฟชั่นเหรอ
เออเนี่ยของพี่คือแฟชั่นไอ้ตรงซ่อมนี่ก็คือแฟชั่นแล้วก็ไอ้หมีคือแฟชั่น ถ้ากินไม้พี่ใส่ได้แล้วนะพี่ตูมตาม
โอเคครับ
พี่ดูดีไหมผมมีไฟตามด้วย
อะไรอะเฮียมันคือของไอ้นี่เว้ยมันคือของมาริโออันเก่ากูจำได้
คือไฟตามครับ
ไม่ตายอันนี้ก็ไม่ตาย
เฮ้ยไล่ตีไม่มาวันนี้
เป็นเหนื่อยเนี่ย
อันนี้ก็ไม่ตายควาย
มีแค่ฝั่งนู้นที่แบบ
เฮ้ยวันนี้ตีไม่มาเหรอ
ยังไม่เห็นเลยครับลง
ไอเทมจับคู่ประจำเลยดิ โอมิอ่ะลุงโอมิ
น่าจะโอมิป่ะครับลง
ต้องไปซื้อ
ผมดูในค่ายแดงให้ครับ
ไหนมาจับคู่ไงวะ
สองสองนิดสาม
เฮ้ย
เอามันขึ้นกู
โอ้วันนี้พี่ตีไม่ได้มา
ไปเจอคนนู้นนะน้อง ขวามือ
เจอขวามือ
ฮะ ชิงทกใบเหรอยังไม่ได้เล่นเลยเด็กเป็นไงอ่ะ เป็นยังไง
ได้ยินเขาบอกเล่นให้มันจบจบไปเว้ย
เขารีใหม่เหรอเราเลยมาอยู่ลูกห้าเหรอ
นี่ตูมตามชุบจะเสร็จแล้วแคนทำไมนี่
ดูดิ โอ้ไม้อย่างดีอะผมบอกเลย
อ้วน
ดูดิอะ เอาไม่แลกพลาดจริง ดูดิ ดูกูตีดูกูตีดูกูตีใครไม่แลกพลาดจริงดูดิโคตรพลาดใครไม่แลกโคตรพลาดใครไม่แลกโคตรพลาด
ดีมากเลย ดีมาก
ใครไม่แลกพลาดใครไม่แลกพลาดเอ้ยเฮ้ยออนพี่ขอนะ
ไม่ได้เอฟเฟกต์เลยเมื่อกี้
คือ
โอ้ยเฮีย
ไอเรื่องรถแม็กเนี่ย ผมกำลังนั่งทำใจอยู่ผมแค่แบบว่าเลิกเล่นแบบออก GTA แล้วก็ไปเล่นเกมไอ้นี่ของผม เท่ากับว่าเราก็ลืมมันละ ไม่ต้องแบบว้าวุ่น เราจริงๆอ่ะ
พี่ไปร้านค้าหน่อย จะไปฟาร์มแล้ว
ดูอย่างไอวินเดไอวินก็ออกไปแล้วนั่นน่ะจะได้ไม่ว้าวุ่น
เนี่ยพี่ถ้าลุงก็เล่นเนี่ยพี่อยู่ไหน ให้ลุงไปเล่นตีพี่ก็ได้
ที่นี่ก็ได้
ไอ้ข้าวมันจะไปฟาร์มเนี่ยลุงตีผม
ไปฟาร์มอะไรเล่นก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวก็ไปแล้ว
ครับพี่
ข้าวลุงบอกเล่นก่อนอย่าเพิ่งไป
ตีผมตีท่อหนามบินล่างมา
ไม่เป็นไรข้าว skin แค่เสียแค่กี่ล้าน
ใช่
อะไรเข้ามาทำไมวะ
มันเอาเงินซื้อผง skin หมดแล้วลุงมันเลยจะไปฟาร์ม
ก็เหรอ อะไรกูให้เพิ่มมาข้าว เรียกอะไรวะหยุดนั่งมึงนั่งฝั่งไหนดิ
นั่งหลังครับลุง
อะไรวะ
ครับลุง
หมดแล้วนะ มันฟุ้งฟิงจังวะ
ได้ร้อยอ่ะ
ถ้าพรุ่งนี้ปรับไปยืนพื้น320เหรอสามถ้ายืนพื้น320เอา ถ้าไม่ยืนพื้นไม่ถึงไม่เอา
ดูดิ ลุงผมบอกเลยโคตรดีลุงไม้อย่างดี
ของจริงของจริง
ของจริงไม้นี่ของจริง
โอ้ผมนึกว่าไม้มันสั้นเลยไม่แลกตอนแรกนึกว่ามันสั้น
บอกแล้วไอเนียวกูบอกมึงแล้วมึงพลาดจริงบอกเลยมึงพลาดจริงไอ้เหี้ยมึงพลาดจริง
ไม้มันยาวเหมือนกันเว้ยมันสั้นยังไงมึงลองวัดดิอะ
มึงพลาดจริงๆมึงพลาด
มันสั้นกว่านิดเดียวเว้ยนิดกว่านิดโอ้เท่ากัน อันนี้มันใหญ่กว่ามันใหญ่ใหญ่มันดูสั้นไง
มึงพลาดจริงไอเนียวกูบอกเลยมึงพลาดจริง
คือ ไม่ถ้าเอาไม้เรื่องไม้มันเหมือนขนาดหำมึงอะคือแล้วแสดงว่าหำมึงเล็กเว้ยมึงเลยเลือกอันนั้นอะ
ไม่ใช่นะ
ใช่
เอาไอ้เหี้ยเขาเลือกขนาด
ส่วนหน้าหำใหญ่
ใช่
จำไว้เนี่ยมึงจำไว้แสดงว่าหำมึงเล็กเว้ย
จริงไหมเนี่ยพี่เนว
ไม่จริงหรอก
พี่ก็ไปซื้อแลกอันใหม่ดีพี่เนว ไม่กี่ล้านที่
โอ้
6 ล้าน
ละ120,000เอง ซื้อ skin ทีซื้อชิ้นส่วนปืนชิ้นหนึ่งอะ
แม็กลาเรนในคันละเท่าไหร่
เออแม่งรายคันเท่าไหร่ ไอ้เหี้ยบ้ามากอยากเห็นเหมือนกันว่าใครมีอ่ะกูบอกเลยนะใครมีอ่ะมึงขับไปหาสาวๆอ่ะกรี๊ดกันหมดอ่ะไอ้เหี้ย
บอกสถานะจัดอ่ะ
เออมันบอกเกินนะดิเหี้ยแม็กอ่ะ มันบอกเกินไปเว้ยอันเนี้ย นี่ไงชิงทองไงเนียวไปเล่นชิงทองไหม
แต่มันเห็นว่าปรับใหม่ผมไม่เคยไปเล่น
นี่สิไปเลยไปเลยไป
เป็นทีมนะ
ช่วยเฉพาะสีตัวเองเท่านั้น นะครับ
เฮ้ยมันสุ่มนะเว้ย
ก็แล้วแต่
ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ
มันจะสุ่มแยกทีมเองโดยอัตโนมัติ
มีคนเนียน
ตีกันเองไม่เป็นไรตีกันเองไม่เป็นไร
กดออกไง
เดี๋ยวอันนี้ยังไงนะ
กดออกก็
เล่นก่อนดิ
แฟกเหมือนเดิมถ้าอยากกดออก
รอเวลาอยู่
ตอนนี้เป็นห้องรอนะรอก่อนนะตอนนี้ห้องรอก่อนนะอีก80วิเริ่มแล้วรอก่อนเดี๋ยวมันจะสุ่มแยกสีให้นะครับเดี๋ยวมันจะสุ่มแยกสีให้แล้วก็พยายามช่วยเหลือสีตัวเองให้เก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดนะฮะ โอเคครับ
ไมจีขอให้เราอยู่ในทีมกัน
ช่วยสีตัวเองให้เป็นแชมป์ไม่ได้นะฮะ
ขอให้เราอยู่ทีมเดียวกันด้วยทุกคน
ลุงแม็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยฮัลโหลครับฮัลโหลครับพี่ชื่ออะไรครับฮัลโหลครับพี่หูดำครับ
ครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
เซติครับ
พี่เห็นไม้ที่ผมลุงก็ถือไหมครับ
มีออร่าอลังการด้วย
ต้องมีอันนี้ต้องมีพี่ ต้องมีต้องมีต้องมีไม้ที่ผมถือกับลุงเนี่ยต้องมีครับ อันนี้สาระนะครับต้องมี
เท่าไหร่นะครับ
ไม่รู้ครับแต่มันเป็นผงกาชาผงจากกาชา
อันนี้ 6M ครับเฮีย 6M ครับเฮียอันนี้รักกันได้เลยครับเดี๋ยวต้องแยกกันแล้วนะผมดูตรงแล้วนะสุ่มแยกหมดนะอันนี้
ไม่เชื่อลองไปเล่นได้
กันได้เลยครับเดี๋ยวสุ่มแยกแน่นอนครับ
ชุดได้ชุดเป็นไง
เดี๋ยวมันจะสุ่มชุดให้เลยชุดตามสีเลย มันจะชุดตามสีเลยเดี๋ยวมันจะชุดตามสีเลยหลบได้หมด
มีชุดเวนเจอร์ไหมครับ
ไม่มี
ในหน้าจัด
ชุดตามสีของ
ไอ้เหี้ย
ว่าไงจอ
พวกนี้กูว่ามันต้อง co-op กับพวกไอ้เหี้ยเอ็กชัวร์เลยไอ้เหี้ยเทิร์นอะต้องแบบคุยอะไรกับเอ็กแน่นอนเลยนักขายจัด
ใช่มันบักอยู่เขาบอกว่าพรุ่งนี้
ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม
เฮ้ยมันเพราะนะเว้ยเพลงเนี่ยผมจะบอกให้มันเพราะจริงนะอ๋อ
สีน้ำเงินว่ะสีน้ำเงินว่ะ
สีน้ำเงินสีแดงหมดเลยเหรอ
มันตุ่มไอ้เหี้ยเฮ้ยเก็บได้ดิเก็บได้ดิ
เก็บทองมาสีแดง
อยู่ลุงเก็บอยู่ลุง
สีแดงเก็บทองมาเฮ้ยสีแดงกันทองตัวเองหน่อย
กางเกงไปไหนเนี่ย
กูซัดลุงแม็กไปแล้วเนี่ย
กูไม่ตายได้สัสยังไงวะเก็บแล้วไงวะมึงต้องการกูปะดิมันต้องการป่ะหรือยังไงวะ
ต้องการครับ
มึงไปเล่นเลย
ต้องการครับลุงต้องการครับลุง
เฮ้ยเดี๋ยวกูไอ้เชี่ยข้างบนมันขึ้นไม่ได้วะ
ลุงขึ้นอันนี้ไว้ก็ได้ครับลุงขึ้นท่อนี้ไว้ได้ไหมครับ
โอเคโอเคโอเค
กด Q กดตรงเนี้ยลุง Q กด Q ตรงเนี้ยลุง
เฮ้ยมันเข้ามาเล่นอย่างเอ้า
กด Q ครับลุงกด Q กด Q
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยทำอะไรลุงเฮ้ย
เฮ้ยทำไมสีเขียวมันได้เยอะจังอ่ะเฮ้ยมึงต้องไปฆ่าเปล่ามันถึงจะได้แต้มอ่ะมึงต้องไปฆ่าด้วยกันอย่างกูไม่ได้มึงต้องไปฆ่าไอ้เหี้ยสีเขียวมันได้โคตรเยอะเลยมึงดูดิ
สวยสวยสวย
เออเก็บมาได้สองเออเก็บมาได้สองได้สองได้สองแล้วก็ต้องออกไปฆ่าด้วยออกไปฆ่าด้วยเออแต่มาอยู่ด้วยกัน
ขึ้นไว้ที่ผมบอก
โอเคโอเคโอเคเอ็งอยู่เลยเอ็งอยู่สองคนเลยมันต้องฆ่ามันถึงจะได้แต้มเยอะเว้ย
ขอลูกคืนได้ไหมครับลุง
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ให้ครับ
ไม่ให้ครับไม่ให้ครับ
นี่ไงอยู่ด้วยกันมันปีนขึ้นไม่ได้
มันเนียนเลย
อะไรไอออนอะไรอะไร อะไร อะไรอะไรอะไร
โดนลือนะ
เอาเดมาเดมาเดมาเด มาเดเอาเด เอาเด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 
ไอ้ดูโลโก้
ลุงอยู่ตรงกลางได้ไหมลุงขยับมาตรงกลางได้ไหม
ไม่ได้กูขยับขอบเลยดีสุดแล้ว
ขอบมาโดนคีครับลุง
นี่ไงกูเอาหัวขึ้นอยู่เนี่ย
สีแดงไม่ขยับเลยว่ะ
มึงฆ่าดิมึงฆ่าเก็บธงดิ
มึงดูสีเขียวดิแม่งเอาคลักอ่ะ
เฮ้ยมันเก็บแล้ว สวย เฮ้ยเราสีอะไรอ่ะอ๋อเราสีน้ำเงินนี่หว่า
น้ำเงินมึงไปสีน้ำเงินก่อนสีน้ำเงินสีแดง
เฮ้ยรอรับสีแดงเลยรอรับสีแดงเลยรอรับสีแดงรอรับสีแดง
ไม่นี่เลย
โดนแอบฟักกูโดนแอบฟัก
สีเขียวนึกว่าสนามรบเว้ย
ปาดไปปาดไป
ถ้าใช้สนับจะโดนเกลียดปะวะ
ได้เลยใช่
หมัดยงชุน ใต้ล่าง
อุ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัสธงล่วง เฮ้ยเบาดิ
พี่ชาย
เฮ้ยมาเอาธงไปแล้ว เฮ้ยสีแดงมาเอาธงไปแล้วสีแดงมาเอาธงไปแล้ว
ธงมาแล้ว
สีแดงมาเอาธงไปแล้ว
ไปกันทางหน้าบ้านเว้ยไปหน้าบ้านเว้ย
เฮ้ยมึงต้องเอามัน
ยำแย่จัด ลุงมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปรับของเราเราไปรับของเราเราไปรับของเราเราไปรับเรากัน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 
ของเยอะติดมือของเยอะเคลียร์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 สีน้ำเงินหน่อยเพื่อน ของเยอะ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 เคลียร์หน่อยเพื่อนเคลียร์หน่อยเพื่อนลืมไปเพื่อนเขียวลืมไปเขียวเขียวลืมไปเขียวเขียวลืมไปเพื่อน
เฮ้ยกันเพื่อนหน่อยกันเพื่อนหน่อยออกมากันเพื่อนหน่อยเร็วเนี่ยเราได้คานรัวๆเลย
เฮ้ยสีน้ำเงินแต้มมันเยอะไปแล้ว สีแดงเราโถมสีน้ำเงินเลย สีน้ำเงินแต้มมันโคตรเยอะ
น้อยแต้มน้อย
โถมมันเลย สีน้ำเงินแต้มมันเยอะเกิน
น้ำเงินนี่แต้มเยอะน้ำเงิน
แต้มน้อยน้ำเงิน
แต้มเยอะน้ำเงินแต้มเยอะ
ก่อนเอาสีอื่นก่อน
โถมสีน้ำเงิน
เอาสีอื่นเอาสีอื่น
เรียกว่าเมื่อกี้
สวย เรื่องเงินเราได้เว้ยเราเงินเราได้เว้ยสวยวิ่งไปน้องวิ่งไปวิ่งไปน้อง เฮ้ยกันธงหน่อยกันเพื่อนหน่อย โอ้ยสัตว์เอ้ย สวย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  เฮ้ยกันเพื่อนหน่อยเพื่อนอยู่นู้นเพื่อนอยู่นู้นกันเพื่อนด้วยกันเพื่อนด้วยวิ่งไปน้องวิ่งไปวิ่งไปสวยยอด
สีน้ำเงินแต้มมัน500แล้วโถมเลยโถมเลย
สีเลยพึ่ง
บุกเลยบุกสีน้ำเงินเลยสู้เขา สีเหลืองสีแดง สีน้ำเงินแต้มมัน500แล้ว
อย่าตีเลย
สีแดงสู้เขาสีแดงสู้เขา9 นาที9 นาทีทวงแต้มขึ้นมาอย่าให้มันมีธง
เอาสีแดงดิ
9 นาทีเลยเหรอ
สีน้ำเงินอย่าให้มันมีธงอย่าให้สีน้ำเงินมันมีธง
ให้กูกันด้วยกันด้วย
เปลี่ยนเป้าดิเปลี่ยนเป้าดิเอาน้ำเงินก่อนน้ำเงินก่อน
สีแดงเอาสีแดง
แต้มฉีกนะอดได้รางวัลที่1นะถ้าสีน้ำเงินมาแต้มฉีกเราแย่งชิงที่1มาไม่ได้แล้วนะ
เปลี่ยนเป็นสีเขียวเปลี่ยนเป็นสีเขียวไปสีเขียวด้านซ้ายไปสีเขียวด้านซ้ายเป็นสีเขียวเป็นสีเขียวเป็นสีเขียวเฮ้ยเป็นสีเขียวสีน้ำเงินเป็นสีเขียวเป็นสีเขียว เป็นสีเขียวเร็ว
น้ำเงินนำอยู่เพื่อน
เราจะทวงที่1ไม่ทันแล้วนะ
เฮ้ยมึงต้องไปเอาเขียว
เขียวก่อน
เขียวก็แต้มเยอะสีเขียว
สีเขียวก็แต้มเยอะเอาน้ำเงินกับเขียวไปเลย
ไปเอาเขียวไปเอาเขียวเปลี่ยนไปเอาเขียวไปเอาเขียวใส่เขียวอยู่ซ้ายเขียวอยู่ซ้ายเขียวอยู่ซ้าย เขียวเขียวเขียวอยู่ซ้ายเร็วๆต้องเอาเขียว
ตามจะรับแล้ว สวย
เฮ้ย
ไอ้การสีเขียวด้วยการสีเขียวด้วยการสีเขียวด้วย
เขียวปั๊มยา
กัน
สีแดงไหวไหมเนี่ยน้องสีแดง สีแดงลื้อเลยน้อง
เฮ้ยโดนยิงด้วยเหรอวะ
ไปเอาเขียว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 เร็วเร็วเร็ว ไปเอาเขียว เห็นว่าปั๊มยาอยู่อ่ะ
กันไว้กันไว้สีเขียวกันไว้สีเขียวกันไว้
ปั๊มยาฟรีกดตัว F นะปั๊มยาฟรีกดตัว
เขียวกันหน่อยเขียวกันหน่อยกันหน่อย กันหน่อย
ธงหนึ่งสีแดงสวยสีแดงกลับบ้านสีแดง
กดตัว F ได้นะ
เพียเธอเพียเธอไอแหลมมาแล้ว
ส่วนใหญ่จะ
เขียวมันดำแล้ว
แล้วแต่เลย ดูไว้ไอ้แต้มฉีกถ้ามันแต้มฉีกเราจะแต้มตามมันไม่ทันแล้วนะ
ป่วย
สวยสวยสวย
ไอ้เหี้ยคนเหลือเลยสัตว์ เก็บธงไม้ได้เก็บธงไม้ได้เก็บธงไม้ได้
คนมีเงินไง
เอาธงไม้ได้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 
น้ำเงินเยอะมากน้ำเงินเยอะมากเพื่อน
ครับสี่ครับ
ช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยยืนไปเพื่อนยืนไปตาย
ไอ้เหี้ยมันอยู่ในบุมอ่ะไอ้สัตว์สวย
ไอ้สีแดงถอดใจแล้ววะน้องสีแดงบุกไปเลย
เราไปเลย
ได้ธงมาวิ่งกลับไปกัน
กันไว้เพื่อนกันไว้กันไว้ ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังใครถือธงนี่ไม่ผิดหวังเลย ไม่ผิดหวังเลยใครถือธงนี่ไม่ผิดหวังเลยเดี๋ยวผมตีให้เพื่อนผมตีให้เพื่อนผมตีให้เพื่อน
อยู่สีเขียวทำไมฟันเหลืองอันนี้ทั้งบ้านถามมาเฉย
เหี้ยมันเก็บไม่ได้ว่ะ
ครับ
สู้เขาสู้เขาลุงไปแย่งธงกลับมาสีตัวเองให้ได้
เหลืองมันสอง
เอาธงกลับมาสีตัวเองให้ได้
ไปวิ่งกลับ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 ไป
โฟกัสธงโฟกัสธงอย่าตีมั่วโฟกัสธงทำงานเป็นทีมทำงานเป็นทีม
เฮ้ยน้ำเงินน้ำเงินสีเหลืองมันสองธงเพื่อนสีเหลืองมันสอง
ก็เยอะแต้มเยอะว่ะเขียวก็เยอะ
ทำงานเป็นทีมทำงานเป็นทีม เกิดมาไม่เคยรู้จักกันแต่ก็ทำงานเป็นทีมกันไว้ก่อน
เฮ้ยสีเหลืองมันสามธงเพื่อนมึงจะตีกันเอง
ช่วยหน่อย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 
ไปอยู่ขอบวงไปอยู่ขอบวงไปอยู่ขอบวงไว้ไปอยู่ขอบไว้ไปอยู่ขอบไว้
แดง
พี่สีน้ำเงินวิ่งไปพี่
ต้องไปเก็บมาเพิ่มนะต้องหาวิธีเก็บมาเพิ่มนะต้องเก็บมาเพิ่มนะต้องไปเอามาเพิ่มต้องไปเอามาเพิ่ม
ต้องบุกเหลืองอ่ะต้องบุกเหลือง
โอ้ยสีน้ำเงินไม่มีแต้มเลยว่ะ สวยได้ธงกับแล้ว
แผนตั้งรับนะสีน้ำเงินเซตแผนตั้งรับนะจะบุกเข้าหรือเปล่าถ้าไม่บุกตอนนี้จะบุกเข้าไหม ถ้าไม่บุกตอนนี้จะบุกเข้าหรือเปล่า
ไปข้างมุมไหมไปมุมไหมไปมุมไหมน้องไปมุมไหมน้อง สวยสวยได้สองธงแล้วไปมุมไหมไปมุมไหมไปเอ้ยเพื่อนตายเก็บเก็บเก็บหน่อยเก็บหน่อยเก็บหน่อย
เก็บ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  สีน้ำเงินกองหลังอะไรครับเนี่ย
ฮัลโหลในกรณีหลุดแมปทำไงอ่ะ
ไอ้ครบหน่อย
ครบหน่อย
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
กลับไปบ้านดิกลับไปบ้านดิกลับไปบ้าน
โดนยิง
ไอ้เขาเล่นปืนไว้ไอ้เหี้ย
กันไว้รับไกลๆใหญ่มันมาใกล้ กูต้องไปอยู่ต้องไปมุมขวาต้องไปมุมขวามุมนี้ไม่ได้รับมันจะรับแดงด้วย
พี่หลังเข้าพี่
แล้วสีเขียวเริ่มบุกสีน้ำเงินแล้วเพื่อจะแย่งธงคืนแต่สีแดงกับสีเหลืองยังตีกันไม่หยุดไม่สนแต้มแล้ว
เพื่อนสีน้ำเงินเพื่อน สีเหลืองมันแนะนำแล้วนะเพื่อน สีเหลืองมันแนะนำแล้วนะเพื่อนไม่ไปช่วยจริงเหรอเพื่อนไม่ไปเอามันจริงเหรอเพื่อนมันจะชนะนะเว้ย
สีเหลืองแปด
ตีเองเพื่อนอะไรสี
ตีเยอะไม่ได้หมายความว่าชนะนะต้องแต้มนะต้องแต้มนะต้องแต้มนะ
แปลสีเหลืองก่อน
ต้องแต้ม
แปลสีเหลืองแปลสีเหลืองแปลสีเหลืองก่อนสีเหลืองมันเนียนจัดเลย
สีเหลือง
อย่าทำสีเหลือง
สีเหลืองนี่เยี่ยแม่งเล่นปืนสั่นเหลือหรอไอ้ดิวกลับมาบ้านดิ
กูอยู่
เฮ้ยเพื่อนตายเก็บหน่อยเพื่อนตายเก็บหน่อย
ทำสีเหลือง
สีเหลือง800กว่าแล้ว
เหลือแค่ฟันก็พอ
อะไรอะไรอะไร
เราการของเราเดี๋ยวมันก็โดนลุมเองเดี๋ยวมันก็โดนลุมเอง
ธงเยอะจัดเลยสีเหลืองธงโคตรเยอะ
เล่นมีดเลยตรงนี้เล่นมีดหน่อยเล่นมีดเยอะหน่อยเล่นมีดเยอะหน่อย
วางแผนมาดีไปบุกเอาธงของสีแดงมากักเก็บไว้คนเดียว สีแดงมาน้อยแต่มานะสีแดงมาน้อยแต่มานะสวยๆค่อยๆไหลไปค่อยๆ
ไหลไปแล้วไหลไปแล้ว
ไป แต่ถ้าเอาธงเพิ่มมากกว่านี้พลิกได้นะ3 นาทียังพลิกได้นะต้องอาหารธงมาเพิ่มอีกสัก2 ธงนะ
ตรงบ้านเนี่ยเราชนะ
มีปืนอยู่ตรงท่อ
ไอ้เหี้ยสีฟ้ามัน2 ธงว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สีเขียวเก็บ
โอ้ยกูตายกูตาย ไอ้ชิบกูตาย เพื่อน
พี่การสีเหลือง
เฮ้ยสีฟ้าธงเราตกธงเราใจโดนเราไปแล้ว
ใหญ่มันเอาไปใหญ่มันเอาไป
กันอยู่
สีเหลืองเนียนสีเหลืองมันเนียนนะ
สีแดงต้องไม่ที่โลอย่างน้อยสีแดงต้องไม่ที่โล
ได้แล้วโอเคสวยสวยจัดสวยจัด สวยจัดน้อง เร็ว2 นาที
แดงตก
ไปเข้ามุมเข้ามุมปั๊มยาเข้ามุมปั๊มยาไปเข้ามุมปั๊มยา
สีน้ำเงินกันพึ่ง สีน้ำเงินกันพึ่ง เออ สีน้ำเงินกันพึ่ง
กูไปขัดน้ำเงินให้เดี๋ยวก่อน
เนี่ยเรามีบุกเอ้ยสีแดงบุก
เฮ้ยโดนปืนยิง
ไอเวทมาลุง
เอามาดิมึงเอามาดิมึงเอามาดิ
ไอเวทมาลุง
เอาปืนยิงกูเอาปืนยิงสวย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  สวย
สีเขียวมันบั๊กอะสีเขียวมันบั๊กออกรู้ว่า
อย่ามาเก็บนะอย่ามาเก็บนะ อย่ามาเก็บนะสวยฆ่าไปทั้งหมดฆ่าไปทั้งหมดไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้
มีแทงมีแทงมีแทง
<laughs>
ย้อนมึงเหรอ
อะไรอะไร อะไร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 
ไอ้นิวลุงแม็กลุก ลุงล้มลุงล้ม ย้อนมึงเอาลุงนี่กูล้มกูล้มกูล้ม กูล้มกูล้มกูล้มไปร้อย
เฮ้ยมันเอาธงไปแล้วเฮ้ยเอากลับมาหน่อย
โอ้ย มันจะเอากูได้อีกไอ้สัตว์ กูฟีดให้กูฟีดให้มันไปไม่ได้แน่
พี่สีน้ำเงินโดนแล้ว
อุ้ยเชี่ย
ไว้ แอบไปเนี่ย
อ้าวแล้วไม่ได้
แสน
แล้วไม่ได้อะไรอ่ะใครชนะ
สีน้ำเงินเราชนะลุงได้เงิน100,000
ใช่หรอ100,000เลยหรอ
ใช่ลุงได้100,000
อุ้ยเฮีย